เรามาพูดถึงการเปรียบเทียบโครงสร้างของโครงสร้างโมเลกุลของน้ำตาล 3 ชนิดนะครับที่เป็นกลุ่มเดียวกันคือกลุ่ม Aldose ได้แก่กลูโคสกาแลคโตสและก็แมนโนส จากภาพเป็นน้ำตาลกลูโคสซึ่งเวลาเราเขียนชื่อย่อ 3 ตัวก็จะได้เป็น GLC ทำไมไม่เป็น GLU เพราะว่า U เมื่อเราเขียน GLU มันจะไปตรงกับกรดอะมิโน acid ชนิดหนึ่งนะครับก็คือกลูตามีน เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะครับก็เลยลดความสับสนระหว่าง กรดอะมิโน acid กับกลูโคสก็เลยใช้ GLC ทีนี้มาดูที่โครงสร้างนะครับ Aldose เรารู้แล้วเนาะโครงสร้าง Aldose นะครับ C1 นะครับก็เป็น C double bond O แล้วก็เราจะพบว่ามีหมู่ไฮดรอกซีตำแหน่งที่ C2 C4 แล้วก็ C5 นะครับของน้ำตาลกลูโคสที่อยู่ด้านขวามือ เราอยากจะเปรียบเทียบว่าเอ๊ะโครงสร้างนี้เป็นน้ำตาล กลูโคสหรือน้ำตาลกาแลคโตสหรือน้ำตาลแมนโนสก็เริ่มต้นเรายึดหลักนะครับก็คือ C3 เนี่ยของกลูโคสนะครับก็จะอยู่ในรูปฟอร์มนี้ ฟอร์มนี้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้าตำแหน่งที่ C4 เปลี่ยนนะครับคือหมู่ไฮดรอกซีอยู่ด้านซ้ายมือไม่ใช่อยู่ด้านขวามือเหมือนแบบในรูปนี้จะกลายเป็นน้ำตาลกาแลคโตส กาแลคโตสทันทีเห็นไหมครับสูตรทางเคมีเหมือนกันสูตรพื้นฐานเหมือนกันแต่เวลาเราวาดโครงสร้างมันจะต่างกัน ซึ่งลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นไอโซเมอร์ซึ่งกันและกัน อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำตาลแมนโนส ตำแหน่งที่จะแตกต่างจากกลูโคสก็คือตำแหน่งที่ C3 ตำแหน่งที่ C2 ของน้ำตาลแมนโนสที่หมู่ไฮดรอกซีจะอยู่ด้าน ซ้ายมือ ลองวาดรูปดู ตรงนี้เป็นน้ำตาลแมนโนส ถ้าวิธีจดจำก็คือกาแลคโตสชื่อยาวเนาะตำแหน่งที่จะเกิดแตกต่างก็คือ C4 จากกลูโคสนะครับแล้วก็ถ้า ชื่อมันสั้นก็ตำแหน่งที่ C2 ที่แตกต่างจากกลูโคสนี่คือเทคนิคการจำ